การผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในถุงน้ำดีเกิดจากภาวะความไม่สมดุลของสารประกอบในน้ำดี เมื่อมีนิ่วเกิดขึ้น อาจจะมีอาการตั้งแต่ท้องอืด อาหารไม่ย่อย บางครั้งนิ่วไปอุดตันท่อน้ำดี ทำให้มีอาการปวดแบบดิ้น หรือถ้านิ่วลงไปในท่อน้ำดีใหญ่ จะทำให้มีอาการตาเหลือง ตัวเหลือง ในบางรายอาจตรวจพบนิ่วในถุงน้ำดี แต่ไม่มีอาการได้เช่นกัน อาการดังกล่าวข้างต้นจะเกิดได้เมื่อใดก็ได้ และเมื่อพบในผู้ป่วยเป็นมะเร็งถุงน้ำดี มักพบว่ามีนิ่วร่วมด้วยเป็นส่วนใหญ่ นิ่วในถุงน้ำดีไม่สามารถรักษาได้โดยการใช้เครื่องสลายนิ่ว การรักษาโดยใช้ยาสลายนิ่ว ใช้ได้เฉพาะนิ่วบางชนิดเท่านั้น ส่วนใหญ่ต้องรับประทานยาเป็นเวลานาน และเมื่อหยุดยา นิ่วก็อาจจะเกิดใหม่ได้ อีกทั้งนิ่วส่วนใหญ่ของคนไทย ส่วนมากมักจะไม่ละลายได้โดยการใช้ยา ดังนั้นการรักษาที่ดีที่สุดคือการผ่าตัดเอานิ่วออก ซึ่งการผ่าตัดถุงน้ำดีไม่มีผลต่อการย่อยอาหาร เพราะน้ำดีสามารถสร้างได้จากตับ ถุงน้ำดีเป็นเพียงที่พักเก็บน้ำดีเท่านั้น อาการผู้มีนิ่วในถุงน้ำดีอาจไม่มีอาการเลย หรืออาการบางอย่างดังต่อไปนี้ โดยไม่จำเป็นต้องมีครบทุกอาการ ได้แก่ ท้องอืด แน่นท้องหลังรับประทานอาหาร โดยเฉพาะหลังรับประทานอาหารที่มีไขมันมาก ปวดท้องใต้ชายโครงขวาเป็นครั้งคราว ปวดท้องรุนแรง และปวดร้าวไปถึงสะบักด้านขวา ไข้สูงเฉียบพลัน ถ้ามีอาการอักเสบรุนแรงของน้ำดี ตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะสีเข้ม จะตรวจพบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีได้อย่างไร วิธีที่ดีที่สุดที่จะวินิจฉัยว่ามีนิ่วในถุงน้ำดี คือการตรวจอัลตราซาวด์ การรักษา การผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออก เป็นการแก้ปัญหาที่ถาวร เพื่อไม่ให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้อีกต่อไป และเป็นการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงต่างๆ การผ่าตัดถุงน้ำดีในปัจจุบันมีสองวิธี หนึ่ง การผ่าตัดแบบเดิม โดยการผ่าตัดเปิดหน้าท้อง ปัจจุบันจะเลือกใช้ในการผ่าตัดถุงน้ำดีที่มีอาการอักเสบมาก หรือแตกทะลุในช่องท้อง สอง การผ่าตัดในกล้อง โดยการเจาะรูเล็กๆที่หน้าท้อง ถ้าผู้ป่วยไม่มีถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลัน สามารถทำได้สำเร็จร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถุงน้ำดีเฉียบพลันเกิน สาม ชั่วโมง โอกาสเกิดการผ่าตัดโดยวิธีนี้อาจจะสำเร็จน้อยลง ผลดีของการผ่าตัดส่องกล้อง หนึ่ง แผลผ่าตัดมีขนาดเล็ก ปวดแผลน้อย ดูแลแผลง่าย เสี่ยงต่อการติดเชื้อน้อย สอง การอยู่โรงพยาบาลสั้นกว่า อยู่โรงพยาบาล หนึ่งถึงสอง วัน การผ่าตัดเปิดหน้าท้อง ต้องอยู่โรงพยาบาลประมาณ สามถึงห้า วัน สามารถไปทำงานได้เร็ว พักฟื้นหลังผ่าตัดประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ การผ่าตัดเปิดหน้าท้องต้องใช้เวลาพักฟื้นประมาณ หนึ่ง เดือน คำแนะนำก่อนการผ่าตัด ผู้ป่วยควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ปราศจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ถ้าผู้ป่วยมีทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยากลุ่มต้านแอนตี้เพลทเลต ควรหยุดยาอย่างน้อย เจ็ด วัน คำแนะนำหลังการผ่าตัด ในวันแรก ผู้ป่วยอาจจะมีอาการปวดค่อนข้างมาก ดังนั้นควรได้รับยาแก้ปวดตามความเหมาะสม ในบางรายอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หลังอาการคลื่นไส้อาเจียนหายแล้ว สามารถทานอาหารเหลวได้ทันที การปฏิบัติตัวเมื่อกลับไปอยู่บ้าน ถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบมาพบแพทย์ทันที งดยกของหนัก สาม เดือน ห้ามแผลเปียกน้ำ งดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงอาหารจำพวกไขมัน เนื้อสัตว์ และเราสามารถลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรคได้ด้วยการดูแลตัวเอง โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร หลีกเลี่ยงอาหารจำพวกไขมัน ควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยต้องไม่ลืมตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี ด้วยความปรารถนาดีจากวอร์ด สามทับสอง โรงพยาบาลบางปะกอก แปด